We will grow apart. That's the way it goes. Even though we're far, heaven only knows.
โอ้ย
อุ้ย
กูไม่ประทับใจตัวนี้มาก มึงมาแล้ว ไปละ มันเจอเพื่อนละ
อ้าวไอ้สัตว์
เฮ้ยเลิกเข้าตู้ก่อน
กูไม่ได้เข้าตู้กูอยู่ข้างล่างจ้า
อ๋อเหรอ
อ๋อ หรือหีบพลาง เอ๊ะ
อุ้ย มันหาตู้มันหาตู้
ว้าว อย่าลงมาข้างล่างเลย
หรือ
ไม่หมายถึงฆาตกรอะอย่าลงมาเลย
อุ้ย
เอ้า
เรื่องมึงเลยจ้า ไว้ปลา เออ จะปลาฮิอะไรจะปลาเฮะอะไรก็เรื่องของมึงเลย
กูปั่นต่อหมดแล้วนะ
มาดีน้อง มาดีฮับน้องๆ
<laughs> ตัวนี้เก่งไม่เก่ง
ว้าย
ไว้
เสียจริตเลยนะกรีดอะ
วิบ่งบอก มันตามมึงอยู่ไหมเนี่ย
ตาม
เอาไอสัตว์
หนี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 จุกหนี อุ้ยอุ้ยมันหาไม้ มันหาขวานหาขวาน แต่มือสานขวาน
กูหลบในพุ่มไม้ซึ่งเนียนมากเลิศ
จริงเหรอ
เออ อ่ะไปเจอเพื่อนเฉยโอเคอยู่ที่เดิม
มันเจอเพื่อนเหรอเอาเลิศดิ
เออมันมันเจอเพื่อน อีสัตว์นี่ ชอบมันมาเครื่องกูนะเนี่ยเหมือนเหมือนเพื่อนจะหลุด
ทำไม
อุ๊ยเพื่อนไม่หลุดว่ะ
ไอ้เหี้ยกูลงมาเจอเพื่อน
เอา
นอยว่ะ
ไม่แรง
เกลียดคือกูลงไปเจอเพื่อนกูนึกว่ามันอยู่กับกูเว้ย
เออ มองหลังหน่อย
ตอนนี้แรงมาก แขวนตรงไหนนะ ข้างล่าง
ข้างข้างล่าง
ขึ้นมาหรือยัง
ที่นั่นไม่ช่วยเพื่อนแล้วเลย เพื่อนจ้าไปปั่นเลยจ้ะกูกำลังมาช่วยเพื่อนอยู่จ้ะ
เฮ้ยโดนช็อตนี้ตลอดเลย มึงกูโดนแล้ว
ฮิวเลยนะกูมีฮิวไว
ได้ได้ได้โดยด่วนด่วนด่วน เดี๋ยวกูต่อเอง เดี๋ยวกูล้างแค้นใหม่
<laughs>
ไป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 
ปั่นเครื่องนี้แล้วกัน
เออกูก็จะปั่นคืน อุ๊ยโทเทมไอ้นั่นอ่ะเสียงร้องของนางกวางอ่ะ มาละ มาหรือยังวะ
กูแกะโทเทมแล้วเหรอ
ยัง
อยู่ไหนอะ
ไม่ดูไงแล้วกูจะไปรู้ไหมโทเทมไฟอ่ะ มึงมันมาหากูแล้ว หรือเปล่า
มันเจอกูจ้ะ
ตรงไหนอะมึงอยู่ไหน
อยู่โซนตรงกลาง โอ้ยกูล้มแน่เลย ไอ้สัส
มึงไม่เป็นไร
อุ้ย
เฮ้ย
กูตาบอดจ้ะ
แต่มันไม่ไง
ใช่กูตาบอดนะ
นอยอ่ะ โทเทมไฟอยู่ไหนวะ นี่ เลเซอร์แสง
มันก่อนละกันนะ โอเคกูไปช่วยเพื่อนนะ
<laughs> ได้ได้บรูน กูวิ่งอยู่ใต้ดินกับมันเนี่ย อุ้ยเครื่องนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วอะ
กูหลุดแล้วเหรอ
เออ
มันเหลือไม่กี่เครื่องแล้วเนี่ยมันทิ้งได้แล้วอ่ะ
ไม่หลุดละ ไอ้เหี้ย
อยู่ล่างหรืออยู่บน
อยู่บน เดี๋ยวกูต่อเอง
แบบทำระเบิดกูเนี่ย
โอ้ยเสียดายไม่มีไม้แล้ว
สัตว์เอ้ย
หลุดละ ไม่หลุดไม่หลุดเดี๋ยวกูเล่นบ้านเล็ก
โอ้ยกูโดนระเบิดไม่อยู่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันตามกูอยู่ เล่นกูอยู่เล่นกูอยู่
อืม
เล่นกูอยู่เล่นกูอยู่
ได้
มันโดนกูได้ไงอ่ะ
กูได้จี
อุ้ยมันเหมือนจะเจอเพื่อนแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย now now มึงมันมาแล้ว
ไม่เป็นไร
เอาเสร็จ ไป เอาไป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 
เฮ้ยกดผิดไอ้สัตว์เดินไม่ได้
มันนางแค้น มันแค้นกูเว้ย
ลงไปปั่นชั้นล่างแล้วกันเนาะ จะลงก็ลงมานะลงมาได้
มันเจอใครปะ
พอได้เจอกู
เอามาเจอเพื่อนอีกคน
อุ้ยไอ้สัตว์ขอโทษ
เฮ้ย ฮิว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 
กูอีกแล้วเหรอ
ยังฮิวเร็วอยู่ใช่ปะ
เออยังอยู่เลยอยู่ มึงกูไม่กล้าปั่นเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไร มองดิโฟกัสดิ มึงปั่นในเครื่องในบ้านเสร็จยังอ่ะ
มึงกูตามมาเลย เสร็จแล้วมั้ง
ไม่ที่มันเป็นห้องเวทมนต์อ่ะ
อุ้ยยังยังยัง
กูไม่ปั่นกับมึงแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
อุ้ยมันกระทืบพังไปเยอะเลยอ่ะ มึงปั่นสนั่นเกินเมื่อกี้ มันเฝ้าปะ
ไม่รู้อ่ะ เอ้ามันเจอเพื่อนแทน
เพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
กูวาร์ปไปข้างล่างก่อน เอ้านั่นใครอ่ะ
กูเอง เดี๋ยวกูรับให้ครั้งหนึ่งมึงหนีไหม มึงไปเลยมึงไปเลย
อืม เอ้าไอ้
ไปที่อะไรฮะ อีสานขวาน
โอ้ยหาทางออกไม่เจอ
มันเป็นขวาน เพื่อนจุกบนเสาให้หน่อยนะ เพื่อนจุกบนเสาให้หน่อยนะ
กำลังไปรับเพื่อน
โอเคกูเปิดประตูอยู่ เฮ้ยมึงมันตามกูเว้ยไม่มึงไม่ต้องกลัวเลย มึงมันตามกูไม่เป็นไร
กำลังมาเปิดประตูอยู่
ได้ได้ได้
ประตูอยู่ที่เพื่อนถูกแขวนเมื่อกี้
เฮ้ยมันตามมันกลับไปแล้ว เฮ้ย
วาย เจมส์ประตูอยู่ตรงที่มันล้มเลย
มึงกูอยู่บ้านเล็กเลย
เราเปิดประตูยัง
กำลัง ออกได้ปะ
วายกูออกก่อนนะ
เออเออเออ
ไอสัตว์กูล้มพอดีเลย
มันมีโนวันไหมอะ มาเอาใหญ่
มึงอยู่ไหนอะอยู่ในตู้เหรอ
เออกูออกแล้ว
วาย
สุดยอด ด่านนี้มันสุดยอด